สวัสดีครับผมแอดมิน Revenant วันนี้ผมมีภาพยนตร์ดราม่าเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ทุกคนฟังครับ ชื่อเรื่องว่า Gravity เปิดเรื่องมาที่ไรอัน สโตน วิศวกรออกแบบเครื่องมือแพทย์กำลังออกมาดูกล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิลเพราะดูเหมือนว่ามันจะส่งสัญญาณภาพไปยังศูนย์ควบคุมไม่ได้ สักพักเธอก็ได้รับการแจ้งเตือนจากศูนย์ควบคุมฮิวสตันด้วยความเป็นห่วงเกี่ยวกับคลื่นไฟฟ้าหัวใจที่ผิดปกติของเธอ เธอจึงตอบปัดกลับไปว่าเธอสบายดี อีกทั้งยังสำทับว่าหากภารกิจนี้จบแล้ว หากได้กลับโลกในวันนี้ เธอจะเลี้ยงเหล้าทุกคนในทีมให้เมากันไปข้าง ระหว่างนั้นช่องการสื่อสารเรื่องภาพก็เหมือนจะมีปัญหาเกิดขึ้นอีกครั้ง จึงทำให้เธอต้อง reboot ระบบขึ้นมาใหม่ ซึ่งขณะเดียวกันก็มีเสียงของแมตต์โควาสกี้หนึ่งในนักบินอวกาศผู้ควบคุมการทำภารกิจในครั้งนี้แทรกขึ้นมาว่า เขาไม่ค่อยมั่นใจกับภารกิจที่สโตนกำลังทำอยู่เท่าไหร่นัก เพราะเมื่อปีที่แล้วตอนที่เขาออกบินไปยังจุดที่สโตนอยู่ในตอนนี้ ภรรยาของเขาก็หอบเสื้อผ้าหนีไปแล้ว โควาสกี้พูดแบบติดตลกในเชิงชวนให้ทุกคนขบขัน ด้านนอกของยานอวกาศที่เวิ้งว้าง อุณหภูมิร่างกายของสโตนก็ลดลง และอัตราการเต้นหัวใจก็เร็วขึ้น เธอยังคงบอกปัดไปว่าตนปกติดี แต่อาจจะต้องกลั้นอ้วกนิดหน่อย ก่อนจะหลุดยิ้มออกมา แล้วเจ้าหน้าที่ศูนย์ควบคุมในฮิวสตันก็ได้ถามกับเธอว่าอยากกลับเข้าไปในยานหรือไม่ ด้วยความเป็นห่วงอีกครั้ง แต่เธอยังคงยืนยันว่าเธออยากจบงานให้เสร็จ และมันน่าจะดีกว่าเป็นไหนๆ เธอยังคงซ่อมกล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิลต่อไป เมื่อทางศูนย์ควบคุมยืนยันว่ายังไม่ได้รับสัญญาณภาพ เธอต้องซ่อมแผงวงจรใหม่ โควาลสกี้จึงเคลื่อนตัวเข้าไปใกล้หมายจะช่วยสโตนยกแผงวงจร แต่จังหวะเดียวกันนั้น เธอก็ดันทำน็อตหลุดออกจากมือทำให้โควาลสกี้ต้องเอื้อมมือไปคว้ามาไว้ให้ ขณะที่ทั้งคู่ยังคงง่วนอยู่กับการทำงาน เสียงของเจ้าหน้าที่ในศูนย์ควบคุมฮิวสตันก็ดังแจ้งเข้ามาอีกครั้ง มีการยิงดาวเทียมของรัสเซีย ด้วยขีปนาวุธที่ทำให้มีเศษซากและคลื่นระเบิดลอยเคว้งอยู่ในอวกาศ แต่ตอนนี้อาจจะยังไม่ได้กระทบต่อวงโคจรของยาน Explorer ที่สโตนกำลังทำงานอยู่เท่าไหร่ แต่หากมีอะไรคืบหน้าจะแจ้งเข้ามาที่ยานเป็นระยะ ระหว่างที่ซ่อมแซมกล้องโทรทัศน์ไปด้วย สโตนและโควาสกี้ก็พูดคุยสัพเพเหระไปเรื่อย จนศูนย์ควบคุมฮิวสตันได้แจ้งยกเลิกภารกิจโดยด่วน กัปตันยานได้เรียกลูกเรือทั้งหมดให้กลับเข้าสู่ภายในฐานทันที เนื่องจากแรงอัดจากระเบิดดาวเทียมแผ่กระจายออกเป็นลูกโซ่กำลังมุ่งหน้าด้วยความเร็วสูง มาสู่วงโคจรของยาน Explorer จึงต้องสั่งให้ยกเลิกภารกิจโดยด่วน โควาสกี้ที่ได้ยินเช่นนั้นก็สั่งให้สโตนเก็บอุปกรณ์ แล้วกลับเข้าข้างในตัวยานทันที แต่เธอก็ปฏิเสธในทีแรก เพราะระบบของแผงวงจรเพิ่งจะเริ่มทำงาน แต่ด้วยน้ำเสียงที่ดุดันราวกับยื่นคำขาดให้กับเธอทำให้สโตนต้องรีบเก็บของพลางพร่ำกล่าวขอโทษไปด้วย กล้องโทรทัศน์ถูกปลดออกจากตัวยาน ในขณะที่เสียงแจ้งเตือนเรื่องการสื่อสารอาจขาดหายดังเคล้าไปด้วย เศษซากจากการระเบิดมุ่งตรงยานทันที ชารีฟหนึ่งในลูกเรือได้รับบาดเจ็บจากแรงกระแทก ก่อนจะถูกเหวี่ยงโค้งออกไปจากจุดที่ตั้งขึ้นเรื่อยๆ โควาลสกี้จึงพยายามบอกให้เธอตั้งสติ แต่ในขณะนั้นก็แจ้งศูนย์ควบคุมไปด้วยว่ามองไม่เห็นเธอแล้ว สโตนถูกเหวี่ยงออกมาไกลสู่ห้วงอวกาศ ปริมาณออกซิเจนเริ่มลดต่ำทำให้เธอเริ่มหายใจไม่ออกขึ้นมาเรื่อยๆ สโตนเริ่มตื่นตระหนก แต่ก็พยายามจะตั้งสติ เมื่อเริ่มรู้สึกว่าตนเองนิ่งลง เธอจึงบอกพิกัดยานที่เธอมองเห็นอยู่ ผ่านทางหน้าจอชุดอวกาศแต่เหมือนจะไม่มีใครได้ยินคำบอกเล่าของเธอเลยแม้แต่น้อยไร้เสียงตอบรับจากโควาลสกี้ไร้เสียงตอบรับจากศูนย์ควบคุมฮิวสตันเธอลอยเคว้งไร้ทิศทางไปเรื่อยปากก็พยายามเรียกให้คนช่วยจนกระทั่งสติค่อยๆลบเลือนแต่เหมือนโชคจะยังดีอยู่ก่อนที่เธอจะหมดสติการสื่อสารก็ใช้ได้ขึ้นมาอีกครั้งเสียงของโควาลสกี้ปลุกให้เธอได้สติขึ้นมาเพื่อตอบเขาโควาลสกี้ขอให้เธอใช้ไฟฉายจากชุดเพื่อที่จะได้ตามตัวเธอถูกเธอจึงทำตามอย่างว่าง่ายระดับออกซิเจนเริ่มลดต่ำลงอย่างรวดเร็วทำให้โควาลสกี้ต้องบอกให้เธอสงบสติลงอีกครั้งเพราะหากเธอยังคงตื่นตระหนกอยู่เรื่อยๆอัตราการใช้ออกซิเจนก็จะเพิ่มสูงขึ้นด้วยเช่นกันโควาลสกี้ได้มารับเธอเอาไว้ก่อนจะยื่นเชือกไปเกี่ยวไว้กับเธอหมายจะลากสโตนกลับไปที่ยานโควาลสกี้พยายามติดต่อกับศูนย์ควบคุมฮิวสตันอยู่เรื่อยๆแต่ก็ไร้เสียงตอบรับโควาลสกี้แจ้งกับศูนย์ควบคุมอีกครั้งว่าเคลื่อนตัวไปรับชารีฟที่ได้รับบาดเจ็บเอาไว้โดยอาศัยให้สโตนช่วยจับเอาไว้อีกแรงแต่เมื่อสโตนมองเขาชัดๆอีกครั้งชารีฟก็สิ้นใจเนื่องจากบาดแผลฉกรรจ์ที่ได้รับไปก่อนเสียแล้วโควาลสกี้และสโตนกลับสู่ฐานได้สำเร็จแต่ตอนนี้ฐานของพวกเขาพังไปแล้วอีกทั้งลูกเรือทั้งหมดก็สิ้นใจไปหมดแล้วเช่นกันโควาลสกี้ยังคงพยายามติดต่อกับศูนย์ควบคุมฮิวสตันอยู่เรื่อยๆเพื่อรายงานสถานการณ์แม้ไม่มีใครตอบรับเขาหันมาบอกกับสโตนว่าทั้งคู่จะต้องเดินทางไปยังสถานีอวกาศนานาชาติหรือ ISS ที่ห่างออกไปให้ได้เพื่อจะได้ใช้ยานฉุกเฉินโซยูสบินกลับโลกออกซิเจนของสโตนลดลงเรื่อยๆในขณะที่พระอาทิตย์กำลังขึ้นโควาลสกี้ได้ชวนสโตนพูดคุยเกี่ยวกับชีวิตประจำวันบนโลกของเธอทั้งเรื่องที่ทำในวันหยุดทั้งเรื่องครอบครัวของเธอสโตนเล่าว่าเธอเคยมีลูกสาวอายุ4 ขวบแต่เสียชีวิตไปแล้วเพราะวิ่งเล่นที่โรงเรียนแล้วลื่นล้มจนหัวฟาดพื้นเธอได้รับโทรศัพท์ตอนที่ขับรถอยู่หลังจากนั้นเธอก็ใช้ชีวิตแบบไร้จุดหมายไปเรื่อยๆพอฟังเรื่องราวเหล่านั้นโควาลสกี้ก็ใช้จอจากชุดที่ติดอยู่ตรงแขนส่องดูสโตนที่อยู่เป็นระยะด้วยความเป็นห่วงออกซิเจนของเธอเหลือเพียงแค่ 1% ความดันในชุดก็ลดลงทำให้เธอเริ่มตื่นตระหนกอีกครั้งโควาลสกี้พยายามบอกให้เธอนิ่งไว้ก่อนจะอธิบายว่าออกซิเจนคงค้างในถังเหลืออยู่ไม่จำเป็นต้องสนใจความดันในชุดก็ได้แผนที่จะใช้ยานโซยูสเพื่อบินกลับไปยังโลกก็เหมือนจะต้องพับเก็บทิ้งไปตามคำบอกเล่าของโควาลสกี้โควาลสกี้ได้เร่งเครื่องที่ติดอยู่กับชุดเพื่อให้เขาเข้าใกล้สถานีอวกาศ ISS ได้มากขึ้นแต่กระนั้นเมื่อเชื้อเพลิงหมดพวกเขาก็ไม่สามารถลดความเร็วลงได้ทั้งคู่กระเด้งใส่ตัวยานอย่างแรงกระเด้งกระดอนไปเรื่อยๆทำให้เชือกที่เกี่ยวไว้ระหว่างโควาสกี้และสโตนหลุดออกจากกันหลังจากมันพาดไปโดนชิ้นส่วนของสถานีเธอกำลังจะสติแตกอีกครั้งเพราะเริ่มลอยเคว้งอีกแล้วแต่เหมือนพระเจ้าจะเป็นใจทำให้สายร่มชูชีพที่อยู่บริเวณสถานีเกี่ยวเข้ากับขาของสโตนเธอส่งมือไปจับกับโควาสกี้แต่ก็คลาดกันด้วยความเร็วที่เขาลอยเข้ามาใกล้เธอจึงปัดป่ายไปเอาเชือกที่ติดไว้กับตัวเขาแทนแรงตึงของเชือกทำให้โควาสกี้เอ่ยเตือนกับเธอให้ปล่อยเข้าไป ไม่อย่างนั้นทั้งคู่จะหลุดออกจากสถานีไปพร้อมกัน สโตนปฏิเสธอย่างทันควันว่าไม่เห็นด้วยกับความคิดนี้ เธอจะดึงเขากลับมาเอง เพราะฉะนั้นเธอจะไม่ยอมปล่อยเชือกเป็นอันขาด เมื่อเห็นแบบนั้นโควาสกี้ก็เลือกที่จะปลดตะขอเชือกจากฝั่งของตัวเองแทน โควาสกี้ยังคงพูดคุยกับเธอผ่านชุดบินอวกาศราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น เขาบอกให้เธอเข้าไปด้านในตัวยาน โดยการมองหา airlock ก่อนจะบอกแผนกับเธอว่าต้องขับยานโซยุสที่ยังพอมีเชื้อเพลิงอยู่ไปยังสถานีอวกาศของจีน เพื่อขับยานเซินโจวกลับไปยังโลก เธอจึงเอ่ยขัดว่าตนไม่เคยขับยานเซินโจว โควาสกี้จึงบอกว่ามันไม่ต่างจากยานโซยุสเลยแม้แต่น้อย แต่เธอก็เถียงกลับมาว่าแม้แต่โซยุสเธอก็ไม่เคยขับ เธอขับมันแค่ตอนฝึกซ้อม และไม่เคยจอดยานได้สำเร็จ โควาสกี้ยังคงปลอบใจเธอว่าโปรแกรมมันถูกตั้งมาให้ยานต้องตกอยู่แล้ว ก่อนจะกล่าวเตือนสโตนอีกครั้งเมื่อได้ยินว่าเธอจะขับยานโซยุสไปรับเขา เขากล่อมเธอว่าเธอต้องรู้จักปล่อยวาง ก่อนจะสั่งให้เธอมุ่งหน้าไปสู่ airlock ต่อ โควาสกี้ยังคงพูดติดตลกว่าเขาคือคนที่ทำลายสถิติ Spacewalk ได้ และสถิติของตัวเขาก็จะอยู่ไปอีกนานแสนนาน เพื่อให้สโตนสบายใจ แล้วสโตนก็เข้ามาในตัวยานได้อย่างฉิวเฉียด เธอปลดชุดออก ก่อนจะรับเอาออกซิเจนเข้าไปให้เต็มปอดมากที่สุด หลังจากอึดอัดมานาน เธอมุ่งตรงไปยังหอควบคุมเพื่อติดต่อกับโควาสกี้ แต่ก็ไร้เสียงตอบกลับมา เธอรายงานต่อศูนย์ควบคุมฮิวสตันถึงสถานการณ์รอดชีวิตของลูกเรือในภารกิจที่ตอนนี้มีเพียงเธอคนเดียว เสียงแจ้งเตือนเรื่องไฟไหม้ดังขึ้นทำให้สโตนต้องรีบไปจัดการทันที เธอพยายามดับไฟ แต่ก็ไม่เป็นผลทำให้เธอต้องพยายามหนีตายไปยานโซยุสทันที ด้วยความที่เธอไม่เคยขับยานทำให้เธอต้องเปิดคู่มือดูไปด้วย เธอปลดตัวยานออกจากฐานได้ แต่มันกลับถูกดึงรั้งไว้ด้วยเชือกของร่มชูชีพ ที่พันกับสถานีอยู่หลายต่อหลายครั้งทำให้เธอต้องกลับไปใส่ชุดนักบินอวกาศอีก เพื่อออกไปจัดการกับสายร่มชูชีพ เหลือเวลาอีกไม่มากที่สะเก็ดจากเศษซากของระเบิดจะวนกลับมาอีกครั้งทำให้เธอต้องทำทุกอย่างแข่งกับเวลาอยู่เสมอ สโตนพยายามกล่อมตัวเองให้ใจเย็นๆด้วยการทำเพลงไปด้วย ในขณะที่ด้านนอกแรงอัดจากระเบิดก็กำลังปะทุไม่หยุด เธอลอยไปเกาะติดกับยานโซยุสที่ตอนนี้หลุดออกจากพันธนาการทั้งหมดแล้ว สโตนกลับเข้ามาในยานอีกครั้ง ก่อนจะตั้งเวลาเพื่อเตรียมรับแรงกระแทกครั้งต่อไป เธอเริ่มบังคับยานโซยุสเพื่อมุ่งตรงไปยังสถานีอวกาศเซียงกงของจีน เธอยังคงรายงานกับฮิวสตันถึงเรื่องเส้นทางการบิน ที่เธอต้องทำการแก้ไของศาก่อนจะบินตรงราว 100 ไมล์ไปยังสถานีเทียนคง แล้วเธอก็ปรับองศาสำเร็จ แต่กลับออกตัวยานไม่ได้ เพราะระบบบางอย่างกำลังขัดข้อง เธอจึงกรีดร้องและโวยวายออกมาทันทีด้วยความอัดอั้น เมื่อไม่มีอะไรได้ดั่งใจ เธอพยายามปรับช่องสัญญาณไปเรื่อยๆ เพื่อหาทางติดต่อกับสถานีอวกาศ แต่เหมือนปรับไปผิดช่องทำให้เธอเจอกับใครบางคนที่เลี้ยงหมาอยู่ เธอพยายามขอให้เขาทำให้หมาเห่าให้เธอฟังอีกครั้ง ก่อนจะเห่าไปพร้อมๆกัน เธอร้องไห้ออกมาพลางตัดพ้อว่าตนกำลังจะตาย แต่เธอยังไม่พร้อมที่จะตายตอนนี้ แล้วทันใดนั้น เสียงเด็กทารกร้องไห้ก็ดังเล็ดลอดออกมาทำให้สโตนหวนนึกถึงลูกสาวของตัวเอง อากาศหนาวเหน็บลงเรื่อยๆ เธอปิดระบบในห้องควบคุมพลางทิ้งตัวลงไปนอน สโตนเริ่มปลงและยอมแพ้กับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้า เธอกำลังจะเข้าสู่นิทรา แต่แล้วเสียงเคาะประตูจากกระจกก็ดังขึ้น ปรากฏว่านั่นคือโควาลสกี้ เขาเปิดประตูเข้ามาก่อนจะเริ่มปรับแสงสว่างภายในยานอีกครั้ง สโตนค่อนข้างตกใจแถมยังเกือบสติหลุด แต่ก็พยายามโต้ตอบกับโควาลสกี้ที่กำลังยิ้มแย้มและเล่าว่าตนโชคดีนิดหน่อยที่พลังงานยังพอเหลือเลยมาหาเธอได้ ก่อนจะยกวิสกี้ออกมาดื่มอย่างสำราญใจ แล้วเขาก็ได้ชวนเธอออกตัวจากตรงนี้ แต่เธอกลับบอกว่าเชื้อเพลิงหมด และพยายามทำทุกวิถีทางแล้วแต่ก็ไม่เป็นผล โควาลสกี้จึงอธิบายอย่างใจเย็นว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอ ก่อนจะค่อยๆปิดระบบยานแล้วพูดปลอบประโลมเธอไปเรื่อยๆ พลางบอกอีกครั้งว่าถึงเวลากลับบ้านแล้ว ทุกอย่างเป็นแค่ภาพลวงตา โควาลสกี้เป็นแค่จิตที่สโตนปรุงแต่งขึ้นมาเท่านั้น เธอเริ่มตั้งสติก่อนจะปรับระบบอีกครั้ง พลางยกคู่มือออกมาอ่านอย่างละเอียด เพื่อหาวิธีแก้ปัญหา เธอปลดตัวยานออกเป็น 3 ส่วนในขั้นแรก ก่อนจะปรับระบบเพื่อป้อนข้อมูลการบินไปเรื่อยๆ ในขณะที่ปากก็พยายามเอ่ยฝากฝังกับโควาลสกี้ว่า หากเจอลูกสาวของเธอก็ให้ช่วยบอกทีว่าแม่กำลังตั้งใจใช้ชีวิตอยู่ ยานออกตัวได้แล้ว เมื่อเห็นว่าตนกำลังจะถึงสถานีอวกาศเทียนกง ก็ได้ดึงสลักเพื่อดีดตัวออกจากยานโซยุสทันที สโตนใช้แรงผลักจากถังดับเพลิงเป็นตัวช่วยในการเคลื่อนที่ เพื่อไปใกล้สถานีอวกาศ ก่อนจะสลัดมันทิ้งแล้วคว้ามือไปจับยังตัวสถานี เธอปีนไปเปิดประตูเพื่อเข้าด้านใน โดยต้องแข่งกับแรงอัดระลอกใหม่ที่หวนกลับมาอีกครั้ง เธอเข้ามาด้านในได้สำเร็จ แล้วก็มุ่งหน้าไปด้านในเรื่อยๆ เพื่อหาทางเชื่อมไปยังยานเซินโจวในขณะที่ด้านนอกสถานีก็เริ่มพังทลายลงจากแรงลมและแรงกระแทก เมื่อมาถึงในตัวยาน สโตนก็ต้องตั้งสติอีกครั้ง เพราะแผงควบคุมเป็นภาษาจีนทั้งหมด เธอพยายามนึกถึงแผงควบคุมของโซยูส ก่อนจะเริ่มกดนิ้วมือลงบนแผงควบคุม เธอติดต่อหาศูนย์ควบคุมฮิวสตันอีกครั้ง เพื่อรายงานในเรื่องของแผนการบินกลับไปยังโลกของตัวเอง เธอพยายามฝากข้อความเอาไว้ว่า หากตนต้องตาย นั่นก็ไม่ใช่ความผิดของใครทั้งนั้น สโตนดึงหมวกออกมาสวมใส่อีกครั้ง ก่อนที่ยานจะหลุดออกจากสถานี และหมุนขว้างไปตามแรงกระทำที่มาโดน ตัวสถานีและตัวยานมีไฟสีแดงลุกท่วมไปทั่ว ห้องผู้โดยสารที่สโตนนั่งอยู่ก็เริ่มสั่นไหว แผงควบคุมเริ่มส่งเสียงดังระงม เพื่อแจ้งเตือนความผิดพลาดของระบบ เธอพยายามยื่นมือไปกดปุ่มอีกครั้ง ก่อนยานเซินโจจะแยกออกจากกันเป็น3ส่วนเหมือนที่เธอทำกับยานโซยูส เศษซากของสถานีและยานเซินโจที่ติดไฟแดงไปทั้งชิ้น มุ่งหน้าลงสู่วงโคจรของโลก ร่มชูชีพกางออกในวินาทีที่ใกล้พื้นโลก ห้องเครื่องเริ่มมีสะเก็ดไฟขึ้นมาให้เห็นบ้างแล้ว เสียงสัญญาณจากฮิวสตันดังขึ้นเพื่อขอคำยืนยันตัวตน แต่ด้วยสถานการณ์ที่กำลังคับขันทำให้สโตนยังไม่สามารถรายงานตัวได้ ยานหล่นลงสู่พื้นน้ำพร้อมกับสโตนที่ไอจนตัวโยนเพราะควันไฟ เธอเปิดประตูยานหมายจะออกไปด้านนอก แต่กลับโดนคลื่นน้ำซัดสาดเข้าใส่ ตัวยานเริ่มจมลงไปเรื่อยๆ เพราะปริมาณน้ำที่ทะลักเข้ามา สโตนเริ่มตัดสินใจดำน้ำก่อนจะถีบตัวเองออกมาจากนอกยาน ที่กำลังดิ่งลงสู่ก้นบึ้งของหนองน้ำ เธอปลดชุดนักบินอวกาศที่หนักอึ้งทิ้งไป ก่อนจะตะเกียกตะกายขึ้นสู่ผิวน้ำ เศษซากจากการเผาไหม้ยังคงลอยผ่านน่านน้ำให้เธอได้เห็น ยามเงยหน้ามองขึ้นไปดู สโตนว่ายน้ำมาขึ้นฝั่ง ก่อนจะนอนหมดแรงหายใจอยู่ตรงนั้นสักพัก แล้วเธอก็ยันตัวขึ้นอย่างอ่อนล้า ก่อนจะหัวเราะออกมา แล้วหนังก็ตัดจบลง เป็นไงกันบ้างครับกับหนังเรื่อง Gravity ถือว่าเป็นภาพยนตร์ที่สร้างปรากฏการณ์การชมภาพยนตร์อีกเรื่องหนึ่งในประวัติศาสตร์โลก การใช้เทคนิคเข้ามาช่วยทำให้ผู้ชมมีส่วนร่วมหรืออินกับตัวหนังมากขึ้น ซึ่งในยุคปัจจุบันเทคโนโลยีก็เจริญก้าวหน้าสำหรับหนังเรื่องนี้ได้คะแนน IMDb ไป 7.7 เต็ม 10 และจากเว็บ Tomatoes 96% เอาเป็นว่าถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินอ้วนน้อย ส่วนผม Revenant ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ